นี่ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบปะกับพวกเราในโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ ขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยการจราจร ดูแต่ชื่อก็รู้แล้ว ว่าเป็นโครงการที่ มีการ สอนทั้งภาคทฤษฎี สอนทั้งภาคปฏิบัติ ให้กับพวกเราได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎจราจร ระเบียบวินัยในการขับขี่ ก็อยากเรียนว่า เดี๋ยวนี้พาหนะบนท้องถนนของเราในรถยนต์เนี่ย เพิ่มขึ้นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับเพราะว่าพาหนะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นในการที่จะเดินทางไปทำงาน ไปเรียนหนังสือ หรือไปธุระปะปังติดต่อการค้า ดังนั้นพาหนะที่มีความสำคัญและก็มีความจำเป็นซื้อง่ายขายถูกก็คือรถมอเตอร์ไซค์ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมอเตอร์ไซค์เต็มท้องถนน นะครับก้าวหน้าเพราะฉะนั้นมื้อนี้ เอาพวกเขาเขามาอบรมในต้องการให้พวกเขามีวินัยมีระเบียบในการขับขี่เพราะว่าอย่างเพราะว่ารถยนต์มันหลายมอเตอร์ไซค์มันหลาย ให้ตั้งใจเอาสิ่งดีๆออกไปข้างนอกไปใส่ บ่แม่นอบรมแล้วก็ทิ้งไว้อยู่นี่ออกไปให้เอาความรู้ที่เราได้รับมื้อนี้ไปขยายผลต่อไปเป็นอาจารย์ต่อเด้ เป็นอาจารย์ในบ้านพอหลายคนเขาอยากมาอบรมเขาบ่มีโอกาสคือพวกเขาพวกเขาเป็นคนที่มีโอกาสออกไปกับนำสิ่งดีๆไปบอกว่าไอ้การขับขี่มันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้มีวินัยแบบนี้ เด้อเอาไปขยายผลต่อไปบอกหมู่บอกพวกบอกพี่บอกน้องว่าให้ขับขี่ อย่างปลอดภัยมีวินัยการจราจรครับในโอกาสนี้ก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจกันอบรมแล้วก็ขอให้เราประสบผลสำเร็จในการอบรมในครั้งนี้นำความรู้ของเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ชาวพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นต่อไปครับสวัสดีครับ